คุณทักษิณ คุณต้องบอกคุณลูกของคุณ และต้องบอกไอ้รัฐมนตรีกลาโหมที่ยืนกุมเป้าอยู่ข้างๆคุณเมื่อวานนี้เนี่ย ให้สั่งหรือให้อนุมัติ ให้กองทัพภาคที่3เขาใช้กำลังในการเอาว้าแดงออกไป เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดก็คือทักษิณปราบว้าแดง ต้องบอกคุณทักษิณชินวัตรนะครับ คุณทักษิณชินวัตรเองเป็นคนสั่งให้ ยุติ การปราบ ปรามว้าแดงในปี 2544 ต่อเนื่อง 2545 และปลดผู้บัญชาการ ทหารบก พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ แต่วันนี้ทักษิณมาบอกว่า ให้เวลา3 เดือน ว้าแดงต้องหยุดผลิตยาเสพติด ไม่งั้น ว้าแดงจะเป็นศัตรูกับประเทศไทย ถึงแม้จะเป็นการตื่น ที่ช้า แต่ผมต้องการที่จะบอกกับคุณทักษิณ ในฐานะ เป็นผู้มีอำนาจตัวจริงของรัฐบาล นางแพทองธาร เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง สิ่งที่ รัฐบาล ภายใต้การบงการของ ทักษิณชินวัตรต้องทำ ต้องสั่งให้กองทัพภาค 3ดำเนินการ ผลักดัน ฐานที่ตั้งทางทหารของ United Wa State Army หรือสหรัฐว้า ที่ตั้งบุกลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยตั้งแต่อำเภอปางมะผ้าอำเภอปายพื้นที่แนวตลอด ระหว่างรัฐฉานกับเชียงใหม่และระหว่างเชียงรายกับรัฐฉาน ฝั่งตรงข้าม แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายนั่นคือเมืองศาสตร์เมืองโตนเมืองท่าขี้เหล็กเมืองยอง ทั้งหมดมันมีฐาน ของทหารว้าแดง ตั้งอยู่ตลอดแนวชายแดนนี้80 ฐาน จะตั้งเมื่อไหร่ จะตั้งมานานแล้วเป็นความผิดของรัฐบาลชุดก่อน ถ้าการเป็นรัฐบาลที่ดีเขาจะไม่พูดอย่างนี้ ไม่ว่ามันจะตั้งมาตั้งแต่ สมัยไหนแต่เมื่อเราพบแล้วว่าไอ้ฐานทหารว้าแดงนี้ มันบุกเข้ามาในประเทศไทยมันลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยหน้าที่ของรัฐบาลที่รับผิดชอบอยู่ ในปัจจุบันนี้ ก็ต้องดำเนินการ ผลักดัน กองกำลังติดอาวุธต่างชาติ ให้ออกไปจากแผ่นดินไทย สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำ คุณพ่อของนางแพทองธารคุณทักษิณ คุณต้องบอกคุณลูกของคุณ และต้องบอกไอ้รัฐมนตรีกลาโหมที่ยืนกุมเป้าอยู่ข้างๆคุณเมื่อวานนี้เนี่ย ให้สั่งหรือให้อนุมัติ ให้กองทัพภาคที่3เขาใช้กำลังในการเอาว้าแดงออกไป9ฐานทัพ9ฐานที่มั่น ตั้งแต่ปางมะผ้า มาจนถึงอำเภอปายเนี่ยเอาออกไป ถ้าคุณทำเรื่องนี้ไม่ได้คุณอย่าไปพูดว่าอีก3 เดือนเนี่ย คุณจะต้องปราบว้าแดง ว้าแดงจะต้องเลิกผลิตยาเสพติดอ้าวถ้ามันเลิกผลิตยาเสพติด ระบบการปกครอง ของว้าแดงมันก็ล่มสลายมันไม่เลิกหรอก จนกว่าระบบการปกครองของว้าแดงจะถูกย่อยสลายนี่เรารู้แล้วอย่ามาพูดในสิ่งที่ พูดแล้วมันไม่มีข้อเท็จจริงยังอยู่ มันจะให้เขาเลิกผลิตยาเสพติดได้ยังไงก็เมื่อระบบการปกครองนี้ระบบการปกครองของยูไนเต็ดว้า หรือสหรัฐว้าเนี่ยหล่อเลี้ยงระบบการปกครองระบบอำนาจด้วยเงินจากการค้ายาเสพติด ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำในแผนการที่คุณจะต้องจัดการว้าแดงใน90 วันเนี่ย วันนี้ลูกสาวคุณ ลูกสมุนคุณ ยังไม่อนุมัติ ให้กองทัพภาค 3กองกำลังนเรศวร กองกำลังผาเมือง กองพันรบพิเศษทหารพรานซึ่งเขาเงื้อง่าราคาแพงมานานแล้ว แต่ ไอ้คนไหนในรัฐบาลนี้บอกว่า อย่าเพิ่ง ทำให้สถานการณ์ตามแนวชายแดนร้อนขึ้นมา จึงไม่มีคำสั่งให้กองทัพภาค 3ดำเนินการทางยุทธวิธี ในการ เอาว้าแดงออกจากแผ่นดินไทย นี่มันเลยเส้นตายมา100กับอีก60 วันแล้ว ถ้าไม่สามารถจะทำในขั้นตอนที่หนึ่ง คือเอาฐานที่ตั้งทางทหารของว้าแดงออกจากแผ่นดินไทยได้ไอ้เรื่องที่จะจัดการให้ว้าแดงเนี่ยเลิกผลิตยาเสพติด ภายใน90วันเนี่ยมันก็แค่การ ผายลมทางปาก เหม็นขี้ฟัน เอาเรื่องแรกก่อน เพราะ คุณทักษิณก็รู้อยู่แล้วว่าฐานที่ตั้ง ทางทหารของว้าแดงตลอดแนวชายแดนไทย80กว่าฐานนี่มันคือที่ผลิตยาบ้ามันคือโกดังเก็บยาไอซ์มันคือโกดังเก็บยาเคเก็บยาบ้าเก็บเฮโรอีน และมัน เป็นช่องทางในการที่ ขนยาเสพติด เข้ามาในประเทศไทย ที่เขาจับกันล่าสุดอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายที่จับกองทัพมด ก็ขนยาเสพติด ของว้ามา ขนมาเรื่อง มียาบ้า มียาไอซ์ ก็ขนผ่านช่องทางที่เขาเอาไว้เก็บยาเสพติด เอาไว้เป็นเครื่องผลิตยาบ้า เขาผลิตในเมืองศาสตร์เมืองโตนแล้วก็ขนมาวางไว้ตามแนวชายแดนไทย ในฐานที่ตั้งทางทหารนี่ รู้ทั้งรู้จะไปบอกทำไมว่าเข้ามาทางศุลกากรเข้ามาทางตู้คอนเทนเนอร์ ไอ้นั้นมันยาเสพติด ประเภท ยาอี ยาเลิฟยาอะไรของมันอะแต่ไอ้ที่เป็นปัญหาที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ ยาเสพติดจาก ว้า ที่เข้ามา ในประเทศไทยผ่านสองช่องทางคือผ่านทางรัฐฉานใต้และทางประเทศลาว ดังนั้น ถ้าบอกว่าจะจัดการยาเสพติด จะจัดการภายใน90วัน ว้าแดงไม่เลิกจะเป็นศัตรูกับไทยทำก่อน เอาทหารว้าแดงออกจากแผ่นดินไทยก่อน ตอนนี้ทหารว้าแดงมีอิทธิพล ในสามเหลี่ยมทองคำ มีอิทธิพลในเมืองศาสตร์เมืองโตนและตลอดแนวชายแดนตั้งแต่แม่ฮ่องสอนจนถึง เชียงราย อำเภอเชียงแสน และว้าแดงก็เคลื่อนกำลัง เข้ามาเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยให้กับเขตเศรษฐกิจพิเศษ เมืองต้นผึ้งซึ่งบริหารโดยบริษัทดอกงิ้วทองหรือที่เราทราบว่า ทราบเป็นการทั่วไปว่าบริเวณนั้นเขาเรียกว่าอาณาจักรคิงโรมัน อยู่ในนั้น 5,000 จากนั้นก็เคลื่อนมา ตลอดลำน้ำโขง ศูนย์ปฏิบัติการ ของว้าแดงอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งชัยบุรี ติดอำเภอเวียงแก่นทั้งตรงข้าม ชัยบุรีก็คือบ่อแก้ว ที่เปิดศึกรบกับทหารลาว อยู่ในขณะนี้แหละครับ ว้าแดงจะคุมพื้นที่นี้ โดยมีการสนับสนุนระบบพลาธิการจากเมืองยอง ข้ามแม่น้ำโขง ไปบ่อแก้วแล้วก็ขยายจากบ่อแก้วเข้ามา เมืองต้นพึ่ง เมืองต้นพึ่งก็อยู่แขวงบ่อแก้วข้ามจากเมืองต้นพึ่ง ก็มาเมืองปากทา แล้วก็ข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งชัยบุรีร่วมมือกับ ชนเผ่าม้ง ตรงนี้คือปัญหาใหญ่ ดังนั้นถ้าจะแก้ปัญหาใหญ่ต้องเริ่มทีละขั้นละตอนนั่นคือการจัดการระบบการส่งยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยผ่านฐานที่ตั้งทางทหารของว้าแดงก่อนนั่นคือต้องเอาว้าแดง ออกไปจากประเทศไทยให้ได้ก่อน ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่สมควรที่จะมาขี้โม้ขี้คุย ให้รัฐบาลใหม่เข้ามาทำเอาละครับวันนี้ก็ รายละเอียดในสองเรื่อง วันพรุ่งนี้จะพูดคุยเรื่องการลงมือ ระหว่าง ฝั่งของคุณเนวิน กับทักษิณชินวัตร ใครจะลงมือก่อนกัน พรุ่งนี้จะมาพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง